ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชัยวัฒน์ลั่นที่ดินสปก.ทับซ้อนเขาใหญ่เป็นของอุทยานแห่งชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับข้อพิพาทระหว่างที่ดินสปก.นะครับที่ไปทับซ้อนที่ดินของเขาใหญ่นะครับซึ่งทางกรมอุทยานโดยคุณชัยวัฒน์ออกมายืนยันนะครับว่านะครับแต่สปก.นะครับที่ไปปักหมุดเป็นที่ดินของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นะครับทางคุณธรรมนัส ได้มากางแผนที่ทหารซึ่งบอกได้เลยว่าอึ้งกันทั้งประเทศนะครับกางแผนที่ของทหารบอกว่านะครับที่ดินนะครับที่สปก.นะครับที่ไปปักหมุดอ่ะไม่ใช่ที่ดินของเขตอุทยานนะครับเข้าใจผิดนะครับอุทยานนะไม่ใช่เป็นแนวกันชนเท่านั้นอะไรเท่านั้นซึ่งแน่นอนครับว่านะครับเมื่อออกมาแบบนี้นะครับและคุณชัยวัฒน์เอ่อคุณธรรมนัสเองออกมาแถลงข่าวเอาขอแหวงที่ออกมากลางซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็ทำให้นะครับคุณชัยวัฒน์เองก็บอกออกมาบอกออกมาโต้ทันทีนะครับว่าแผนที่ทหารนะครับ ที่ใช้น่ะมันไม่ใช่นะครับมันมีเรื่องของกฤษฎีกาอีกนะครับแล้วมีข้อมูลอีกมันยังไม่ใช่ข้อมูลที่ครบและย้ำว่านะครับสปก.ที่ออกนะทับซ้อนพื้นที่เขาใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและจะมีการตรวจสอบกันนะครับในวันที่หนึ่งนะครับก็จะมีการตรวจสอบกันว่าจริงๆมีการทับพื้นที่จริงๆหรือเปล่ามีหมุกอะไรเปล่าอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนว่าวันนี้อย่างที่บอกว่าหน่วยงานราชการเองนะครับถือ แผนที่คนละฉบับทั้งประเทศเลยนะครับมีแผนที่มีเนื้อที่อยู่นะครับอ่ามีเนื้อที่อยู่เท่านี้นะครับแต่เอาที่หน่วยงานราชการถือนะครับถือครองที่ดินทั้งหมดเอามารวมกันมากกว่าแผนมากกว่าเนื้อที่ในประเทศไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่และซึ่งแน่นอนนะครับในการออกนะครับของเรื่องของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยการออกมาก่อนแล้วก็สปก.ที่ออกมาซึ่งแน่นอนครับในการออกอาณาเขตในการประกาศนะครับเป็นพื้นที่ของสปก.เนี่ยแต่มีนะครับเรื่องของกฤษฎีกามีเอกสารแนบท้ายว่าที่ไหนที่เป็นโรงเรียนเป็นวัดเป็นชุมชนเป็นป่าไม้เป็นอุทยานอะไรเงี้ยต้องทำเรื่องคืนแต่อันเนี้ยคือมันอาจจะไปทับซ้อนที่เขาใหญ่แต่ในกรมแผนในข้างในแผนที่ทหาร มีการกำหนดแต่ต้องไปดูไงว่าไอเนี่ยมันทับพื้นที่ทหารต้องกลับคืนไปไม่ใช่ไปยึดว่าเป็นพื้นที่ของสปก.เลยหรือเปล่านะครับมันมีข้อมูลตรงนี้ก็คงต้องรอดูกันแต่ที่แน่ๆสิ่งที่ออกมาข้อพิรุธและข้อสังเกตมากที่สุดก็คือการออกเอกสารสิทธิ์ให้กับบุคคลที่มาถือครองสิทธิ์เนี่ยมันมีข้อพิรุธอยู่คนเดียวได้ถึงสองครั้งนะครับและคนไม่ใช่คนพื้นที่กลับมาได้นะเป็นการออกโฉนดเพื่อเป็นการออกเอกสารสิทธิ์นะครับเพื่อเอื้อกับนายทุนหรือเปล่าตรงนี้ต่างหากที่เป็นประเด็นมากที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับชัยวัฒน์ลั่นที่ดินสปก.เนี่ยทับซ้อนเขาใหญ่เป็นของอุทยานแห่งชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัยวัฒน์ลั่นที่ดินสปก.ทับซ้อนเขาใหญ่เป็นของอุทยานแห่งชาติเป็นของอุทยานเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชี้มีข้อมูลหลักฐานยืนยันโวยกรมแผนที่ทหารต้องซื่อสัตย์พูดความจริงบอกพร้อมชี้แจงหากนายกให้โอกาส เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ที่รัฐสภานายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผอ.นะครับสำนักอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาศึกษาเรื่องปัญหาเขตพื้นที่ปฏิรูปที่ดินทับซ้อนนะครับพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาว่ากรรมาธิการได้เรียกตนมาชี้แจงในเรื่องนะครับที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรหรือสปก.รุกเข้ามาในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งเรายืนยันชัดเจนอยู่แล้วว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยมีเส้นแบ่งเขตตามพระราชกฤษฎีกาหรือ ตามพระราชกฤษฎีกาที่ผ่านมติทุกเรื่องมาแล้วนะครับตนยืนยันความชัดเจนและความถูกต้องและยังมีอีกหลายเรื่องที่ต้องชี้แจงในกรรมาธิการก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับในการออกประกาศนะครับของอ่าสปก.เนี่ยมันมีเอกสารแนบท้ายนะครับของกฤษฎีกาอยู่นะครับซึ่งแน่นอนครับกรมแผนที่ทหารนะครับที่อ่าที่คุณ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเอามาชี้แจงอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถูกต้องแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับถูกว่าเอาเอาแผนที่มากางแบบนั้นถูกแต่ไม่ใช่ทั้งหมดเพราะมันมีเงื่อนไขของแนบท้ายกฤษฎีกาแต่นะครับร้อยเอกธรรมนัสไม่ได้เอาเรื่องนี้ออกมาพูดให้กับประชาชนเข้าใจเหมือนกับว่าจะบอกว่าเฮ้ยสปก.ที่ทำน่ะถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับไม่ได้มีอะไรผิดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามาจริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับเรามาดูนะครับแนบท้ายกฤษฎีกาเราจะรู้ว่าข้อมูลความจริงมันคืออะไรและมันเป็นพื้นที่ของกรมอุทยานจริงๆส่วนกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่ากรมแผนที่ทหารยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นแนวกันชนนายชัยวัฒน์กล่าวว่าไม่มีเพราะแนวกันชนพระราช พระราชกฤษฎีกาเป็นแบบไหนก็แบบนั้นจะมาบอกว่าตรงนั้นเป็นแนวกันชนไม่ใช่คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นคนในพื้นที่ ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่คนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าเขาจะรู้ว่าแนวเขตไหนเขตไหนแต่ปัญหาตอนนี้นะครับที่มันมีปัญหาเกิดขึ้นเพราะคนภายนอกเนี่ยนะครับจะเข้าไปยึดพื้นที่และมีข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยพยายามนะครับใช้ขบวนการนะครับทางกฎหมายคือกระบวนการที่ตัวเองมีอำนาจเนี่ยให้คนนับนอกเข้าไปยึดพื้นที่หรือเปล่าเพราะถ้าเป็นคนในพื้นที่เขาจะรู้เลยว่าไอ้เขตนี้เป็นเขตนี้เขตนี้เป็นเขตนี้ถูกต้องไหมแต่วันนี้ลองสังเกตดูว่าคนที่ครอบครองสปก.สิทธิที่ครอบครองสปก.กลับไม่ใช่คนในพื้นที่กลับไม่ใช่คนในพื้นที่นั่นมันก็แสดงให้เห็นว่ามันมีขบวนการนะครับที่พยายามทำให้บุคคลภายนอกเข้าไปยึดในพื้นที่ต่างๆหรือเปล่านะครับไม่ว่าจะเป็นผู้มีอิทธิพลนักการเมืองนะครับ นายทุนต่างๆหรือเปล่าอันนี้ต่างหากที่เราจะต้อง ทำความเข้าใจและอันนี้ต่างหากที่เราต้องติดตามนะครับเมื่อถามย้ำว่ายืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ของกรมอุทยานใช่หรือไม่นายชัยวัฒน์กล่าวว่าใช่ครับพร้อมกล่าวต่อว่าตนนะครับขอถามกลับว่าคำว่าแนวกันชนเป็นแนวหลอกลวงหรือเปล่านะครับตนขอยืนยันว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีพระราชกฤษฎีกา จะเอาช่องว่างนั้นเป็นแนวกันชนไม่ได้นะครับเรายืนยันด้วยหลักการหลักเรายืนยันด้วยหลักฐานที่เรามีและใช้มาในชั้นศาลมา สามสิบ ปีแล้วส่วนการที่อ้างว่าจะนำพื้นที่แนวกันชนนี้ไปให้ชาวบ้านปลูกป่านั้นไม่เกี่ยวตรงนั้นนะครับเป็นแนวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นคนละเรื่องกันถ้าความบริสุทธิ์ใจก็ออกมาแถลงข่าวแบบนั้นก็รีบทำเลยต้องเข้าใจว่าแนวกันชนในมาตรา สิบแปด ของพรบอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศนะครับเป็นเส้นสีฟ้าไปดูได้เลยว่าแนวกันชนห่างจากอุทยานแห่งชาติออกไป สาม กิโลเมตรไม่ใช่เอาช่องว่างของป่าหรือเส้นมาแบ่งเขตว่าไม่ได้อยู่ในอุทยานและเป็นแนวกันชนมันไม่มันไม่ได้ยืนยัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เมื่อถามว่าแสดงว่ามีการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐหรือวันแมปเอามาใช้ไม่ได้จริงใช่หรือไม่นายชัยวัฒน์กล่าวว่าวันแมปยังไม่ได้ประกาศใช้และคนที่อยู่ในคณะกรรมการวันแมปก็เป็นคนเดียวกันกับที่มาอ้างและออกเอกสารนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีส่วนจะเป็นเอกสารที่ถูกต้องหรือไม่ค่อยมาว่ากันเมื่อถามว่าจะมีโอกาสเข้าชี้แจงกับนายกรัฐมนตรีหรือไม่นายชัยวัฒน์กล่าวว่าถ้านายกรัฐมนตรีให้โอกาสให้กรมอุทยานและเจ้าหน้าที่เข้าชี้แจงตนก็พร้อมที่จะเข้าไปชี้แจงความชัดเจนความแม่นยำความถูกต้องต่อผืนป่าทั่วประเทศทั้งนี้มองว่าการตัดสินของกรมแผนที่ทหารต้องพูดความจริงทั้งหมดเอารายละเอียดมาคุยกันเรื่องจะจบง่ายแต่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่จบแน่นอนส่วนได้มีการคุยกับพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือไม่นั้นท่านสั่งการอยู่แล้วให้มีความถูกต้องแม่นยำและรอบคอบตนจะเดินหน้าต่อไม่ได้มีปัญหา ท่านเชื่อมั่นในตัวเราอยู่แล้วถ้าไม่เช่นนั้นท่านก็ต้องปล่อยผมลอยคอสิวันนี้ท่านบอกว่าถ้าถูกต้องทำเลยนายชัยวัฒน์กล่าวเมื่อถามย้ำว่าการเรียกผู้ใหญ่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาคุยกันเป็นความเข้าใจไม่ตรงกันหรือไม่นายชัยวัฒน์กล่าวว่าตนคิดว่าผู้ใหญ่ฝั่งกระทรวงต้องเข้าใจก่อนที่เคยพูดว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนหมายความว่าอย่างไรแนวเขตอนุรักษ์คืออะไรไม่ใช่แค่ขีดเข้ามาในเขตป่าแล้วบอกว่าเป็นแนวกันชนเป็นป่าชุมชนหรือปลูกป่าร่วมกันมันไม่ใช่ไม่อย่างนั้นคำพิพากษาศาลทุกคดีที่ถูกตัดสินไปแล้วแสดงว่าเราผิดหรือแสดงว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐและเจ้าหน้าที่อุทยานถือว่ามีความผิดใช่หรือไม่เมื่อถามว่าแนวทางการแก้ปัญหาที่ถูกต้องคืออะไรนายชัยนายชัยวัฒน์กล่าวว่า ทุกคนต้องพูดความจริงกรมแผนที่ทหารต้องมีความซื่อสัตย์ในตนเองก่อนถ้ากระโดดไปกระโดดมาแบบนี้ถูกต้องหรือไม่ต้องเรียนว่าตนก็เรียนการสำรวจพื้นที่และการทำรังวัดแผนที่มาเป็นรุ่นแรกนะครับที่ทำสมุดจดรางวัดและสมุดจดการรังวัดแบบไฟล์ดิจิตอลในปัจจุบันมีความคลาดเคลื่อนเพียงแค่ห้าเซนติเมตรจะมาบอกตรงนี้ตรงนั้นเป็นแนวเขตสปก.ไม่ได้ตนขอถามว่าหลักของสปก.มีหรือไม่เส้นของกรมพัฒนาที่ดินที่ระบุว่าการจำแนกที่ดินของสปก.มีหลักหมุดหรือไม่ ไม่ใช่เขียนในกระดาษแล้วมาบอกว่าตนมีหมุดนะครับมีแผนที่มีถนนรอบแนวเขตก็ที่ใช้งบประมาณถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านบาทก็ขอให้สังคมใช้วิจารณญาณว่าของใครน่าเชื่อถือที่สุดเจอกันที่ศาลนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ข้อมูลต่างๆที่ออกมาซึ่งแน่นอนครับคุณชัยวัฒน์ก็คงจะไม่ยอมในเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่ประชาชนต้องจับตาเรื่องนี้ครับการออกเอกสารสิทธิ์ของสปก.ที่ให้คนไปครอบครองและใช้สิทธิ์นะถูกต้องหรือเปล่าเป็นการเอื้อในทุนหรือเปล่าเป็นการเอื้อประโยชน์หรือเปล่าแล้วนะครับสปก.ทั่วประเทศทำแบบนี้อีกเท่าไหร่ตรงนี้ต้องช่วยกันติดตามครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ